สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาติดตามฟุตบอลประจำค่ำคืนนี้นะครับผมก็ วันพุธนะครับมีเกมสำคัญเลยก็คือเป็นเกมตกค้างของศึกพรีเมียร์ลีก2คู่นะครับในการลุ้นโควต้าต่างๆช่วงโค้งสุดท้ายนี้ถือว่ามีความสำคัญทั้ง2คู่เลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา พูดถึงกันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง K9 Win นะครับ ฝากขั้นต่ำเพียง100 บาทนะครับมีทุกอย่างที่ทุกท่านต้องการเลยนะครับทั้งกีฬาคาสิโนสล็อตและก็หวยนะครับ ที่สำคัญคือ เดิมพันครั้งแรกนะครับเรายินดีที่จะคืนเงินให้ด้วยนะครับผมก็ถ้าเกิดสนใจ สมัคร add ไลน์มาได้เลยนะครับที่ add ไลน์ K9WIN2 นะครับ อ่ะมาดูที่คู่แรกก่อนนะครับไปดูคู่เร็วสุดก็คือจะเตะรอบเที่ยงคืนนะครับที่สังเวียนโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผมก็ แมนยูเนี่ยเพิ่งจะอกหักมาในการตกรอบ FA ครับรอบรองนะครับจากการแพ้เชลซีเป็น 1-3 นะครับเกมนั้นถือว่าเล่นกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีช็อตผิดพลาดเยอะมากโดยเฉพาะจาก WDKR นะครับผม ก็ไม่รู้ว่าเกมนี้จะยังได้เป็นตัวจริงอยู่หรือเปล่านะครับ แมนยูตอนนี้นะครับอยู่อันดับ5นะครับ62แต้มเท่ากับเลสเตอร์ที่4แต่ว่า จำนวนการยิงน้อยกว่านะครับลูกที่เสียเท่ากันแต่จำนวนการยิงน้อยกว่า แต่แมนยูเนี่ยแข่งมาน้อยกว่า1เกมถือว่าได้เปรียบมากๆนะครับถ้าเกิดวันนี้มีแต้มจะแซงเลสเตอร์ทันทีนะครับผม ส่วนเวสต์แฮมเนี่ยจริงๆมองตามภาพที่เห็นคือพวกเขารอดตกชั้นแล้วนะครับจากการชนะมา2เกมล่าสุด นะครับชนะนอริชไป 4-0 ชนะวัตฟอร์ด 3-1 ตอนนี้คือห่างจากโซนตกชั้นอยู่6แต้มและเหลืออีก2เกมเท่ากับว่าตอนเนี้ยเวสต์แฮมรอดแล้วนะครับในทางปฏิบัตินะครับผม อ่ะ วันนี้ถ้าเกิดถามว่าต้องเชียร์ใครนะครับต้องบอกว่าแมนยูเองก็ถือว่าเสียศูนย์มาจากเกมล่าสุดนะครับผมก็วันนี้เชื่อว่าน่าจะจัดชุดใหญ่ลงเล่นแหละเพื่อที่จะเรียกฟอร์มเก่งกลับมารวมไปถึงการทำแต้มให้สูงขึ้นกว่าที่5อย่างที่เป็นอยู่นะครับ ผมคิดว่าวันนี้แมนยูเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดน่าจะแก้ตัวกลับมาได้นะครับแต่ต้องบอกว่า เรื่องของราคาบอลที่เปิดมาเนี่ยมันไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะครับก็ ต่อแพงนะครับ 1.75 ก็คือต้องชนะ2ลูกถึงจะได้ครึ่งนะครับถ้าชนะลูกเดียวก็ เสียนะครับผมคิดว่าแมนยู กำลังมีเป๋ๆบ้างเหมือนกันแล้วก็กำลังกดดันตัวเองด้วยผมคิดว่าวันนี้นะครับเต็มที่สกอร์น่าจะแค่เฉือนนะเพราะเวสต์แฮมเองก็ถือว่า ผลงานดีขึ้นมาเหมือนกันนะครับหลังๆนี่คือเจอทีมใหญ่ๆที่ว่าสู้ได้ค่อนข้างโอเคสำหรับไอ้ขุนค้อนผมคิดว่าวันนี้เต็มที่เลยนะครับเกมอาจจะตึงเหมือนกัน เต็มที่สกอร์น่าจะแค่เฉือนนะครับดังนั้นให้เลือกเชียร์ที่ เวสต์แฮมละกันนะครับ ส่วนคู่หนึ่งเป็นบิ๊กแมตช์นะครับในรอบตี 2:15 เป็นลิเวอร์พูลพบกับเชลซีนะครับวันนี้ลิเวอร์พูลต่อครึ่งลูกนะครับถึงแม้จะเป็นบอลที่ไร้ผลแล้วแต่ลิเวอร์พูลวันนี้ก็มีงานถึงตรงที่ว่าวันนี้คือเกมสุดท้ายในการเล่นที่แอนฟิลด์นะครับแล้วก็เป็นวันรับถ้วยแชมป์ด้วยดูแล้วน่าจะเน้นเต็มที่เพื่อให้ผลการแข่งขันจบมาแบบสวยๆนะครับผม แต่ก็ถือว่าไม่ง่ายเพราะว่าเชลซีเองก็ถือว่ายังต้องเน้นอยู่ในการรักษาพื้นที่4อันดับแรกนะครับ ตอนนี้นำเลสเตอร์อยู่1แต้ม แมนยูด้วยก็นำอยู่1แต้มเหมือนกันนะครับก็ถือว่าวันนี้ ถ้ามีแต้มก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ผมคิดว่าวันนี้นะครับเชลซีน่าจะวางแท็กติกมาเป็นอย่างดีนะครับเน้นรับรอสวนกลับไม่น่าจะเปิดแลกเข้าใส่นะครับเพราะลิเวอร์พูลเป็นทีมที่เกมรุกดีอยู่แล้วนะครับ ก็ดูแล้วผมคิดว่าเกมเนี้ย มีโอกาสออกหน้า เขาเรียกอะไรสมานฉันท์สูงเพราะว่าลิเวอร์พูลอาจจะไม่ต้องการแพ้ในบ้านเพื่อรับถ้วยแชมป์ ส่วนเชลซีต้องการรับแต้มเพื่อลุ้น top four ต่อไปผมคิดว่าเกมนี้มีโอกาสออกหน้าเสมอเหมือนกันนะครับแต่เป็นการเสมอแบบมีสกอร์นะผมมองอย่างนั้นนะครับดังนั้นคิดว่าวันนี้วัดใจเชียร์เชลซีดีกว่านะครับดูแล้วมีโอกาสที่จะแบ่งแต้มได้นะครับ สรุปแล้วนะครับ2คู่วันนี้ผมให้มองไปที่ในส่วนของ2ทีมรองเลยก็คือเวสต์แฮมแล้วก็เชลซีนะครับผมก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ ก่อนจากกันย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับทาง K9 Win นะครับ ฝากขั้นต่ำเพียง100 บาทนะครับมีทุกสิ่งที่ทุกท่านต้องการนะครับกีฬาคาสิโนสล็อตแล้วก็หวยนะครับที่สำคัญคือเดิมพันครั้งแรกเรายินดีคืนเงินให้ด้วยนะครับถ้าสนใจสมัคร add ไลน์มาได้ที่ add ไลน์ K9WIN2 นะครับ สวัสดีครับ